เมื่อลูกน้องงงว่าทำไมปั๊ม ไม่ทำงาน
นั่นน่ะสิ มันเกิดอะไรขึ้นกับ กับช่างของเรา
สิ่งที่เกิดขึ้นเลยก็คือว่าประปานะจุดจุดที่บ้านหลังเนี้ยอยู่มีแรงดันที่ที่ดีมาก คือง่ายๆว่าน้ำแรงว่างั้นเถอะ น้ำแรงเปิดก๊อกก็คือน้ำพุ่งเลยนะครับ ก็คือเมื่อแรงดันจากตัวประปาเนี่ยมีแรงดันที่สูงเนี่ย แน่นอน มันก็จะมีแรงดัน กลับไปสู่หน้าปั๊มทางออกของปั๊มด้วยเช่นกัน นะครับคือมันคือตัวปั๊มเนี่ยมันจะมีเช็ควาล์วอยู่แล้วในตัวของมัน
อืม
แรงดันจากของของประปาเนี่ยมันก็จะดันกดตัวเช็ควาล์วของปั๊มเนี่ยไว้อยู่ นะครับกดไว้อยู่
อืม
ซึ่ง พอเราไปเปิดน้ำใช้ในบ้านเนี่ยเปิดเท่าไหร่เนี่ย ปั๊มก็ยังไม่ทำงาน เพราะว่าแรงดันตรงหน้าปั๊มเนี่ยมันไม่ได้ตก
อ๋อ
อ่าแรงดันหน้าปั๊มไม่ได้ตกพอแรงดันคือคือปั๊มเนี่ยจะทำงานได้ก็ต่อเมื่อแรงดันหน้าปั๊มมันตก
เซนเซอร์
ใช่แรงดันหน้าปั๊มมันตกเช็ควาล์วมันก็จะ
ทำงาน
แง้มออกแล้วตัวปั๊มก็จะทำงานอัตโนมัติก็จะ
อืมอืม
ดันสวิงเช็ควาล์วตัวเนี้ยขึ้นเพื่อที่จะอัดน้ำเข้าบ้าน
แต่ในกรณีเนี่ยถึงแม้เจ้าของบ้านอ่ะเปิดน้ำใช้แล้วเงี่ยหูฟังก็ไม่มีเสียงปั๊มทำงาน
ใช่ ก็ไม่มีเสียงปั๊มเพราะว่า แรงดันของน้ำจากประปาเนี่ยมันเยอะ มากพอ
มันเยอะจน ไม่ต้อง
จนจนจนเช็ควาล์วตัวหน้าตัวหน้าปั๊มเนี่ยมันไม่เปิดออก
ก็คือจนแรงดันตรงหน้า หน้าเส้นหน้าปั๊มอ่ะ
ใช่
มันไม่ตก
ใช่มันไม่ตก
มันคำว่าไม่ตกหมายถึงว่าน้ำจากตรงปั๊มมันไม่ได้ใช้เข้าบ้านเลย
คือคือมันมีแรงกดอยู่อะว่างั้นเถอะ
น้ำ น้ำที่ใช้จริงๆที่มาแทนที่เก่าจริงๆก็คือจาก
ครับ มัน มันอาจจะใช้อีกทีนึงก็ก็ต่อเมื่ออย่างเช่น
จากประปา
แต่เมื่อเมื่อไหร่ที่น้ำของโครงการอ่อนแรงที่ดันเนี่ยมันก็จะอ่อนตามไปด้วย พออ่อนปุ๊บ check valve ตัวนี้จะเปิดปุ๊บปั๊มจะทำงานปีด ออกไหม แรงดันก็จะตีกลับแทน กลับมาอีกฝั่งหนึ่ง ถ้าเราไม่มี check valve มันก็จะไหลย้อน เรามี check valve มันก็จะไปดันปิด check valve ตัวนี้
ครับ
พอยัง พอแล้วนะ อ่าดังนั้นเนี่ยปั๊มไม่ได้เสีย แต่บังเอิญว่า แรงดันของน้ำของประปาตรงเนี้ยแรง
แรงเกิน
แรงแรงพอที่จะดันไม่ให้ check valve ของปั๊มเนี่ยทำงาน คือง่ายๆว่า มึงไม่ต้องใช้ปั๊มกูก็แรงอยู่แล้ว
อืม
อ่าทั้งนั้นเนี่ยปั๊มตัวเนี้ยมันจะมีไว้ใช้งานก็ต่อเมื่อประปาไม่ไหล
ไฟฟ้าไม่ไหล
ถูกต้อง
ใครจะถอยแน่
ถูกต้อง
สรุปสำหรับเคสนี้ก็คือไม่ได้ต้องตกใจว่าปั๊มไม่ทำงาน
ใช่ ต้องววิธีเช็คเลยก็คือว่าให้ไปบล็อกนะครับให้ไปบล็อก ตัวมิเตอร์
อืม
นะครับบล็อกตัว main เลยบล็อกตัว main เลยแล้วไปเปิดน้ำ
อ๋อ
ในบ้านใช้
อ่าถ้าปั๊มทำงานก็โอเค
ถ้าปั๊มทำงานคือจบ
โอเค
ครับถ้าปั๊มทำงานคือจบคือง่ายๆว่า
<laughs>
ไม่ไม่มี supply จากน้ำจากจากข้างนอกและจากประปาละไม่มีแรงดันมาแล้ว
เข้าใจละ อ่าอืม อืม
เราวัดกันตัวปั๊มอย่างเดียวเลย
โอ้
อ่าครับก็คือว่า
โอเค ถ้างี้สำหรับหลังนี้ก็ off ปั๊มไปก่อนเลยได้ ถ้าน้ำเต็มอยู่
ก็ใช่โดยโดยปกติก็ off ปั๊มก่อนได้เลยครับโดยปกติก็
อืม
off ปั๊มก่อนได้เลยจะใช้ก็ต่อเมื่ออย่างเช่นอ่าประปาประกาศหยุดอะไรเงี้ยครับก็ได้ซึ่งเคสเนี้ยถามว่าจริงๆแล้วก็
อืม
ก็โดยทั่วไปก็อาจอาจจะอาจจะหาคำตอบได้ยากนะครับ
อืม
ต้องต้องต้องมีประสบ
ก็ลูกน้องคิด แอบคิดอยู่สองวันไม่กล้าบอกเฮีย
ใช่ใช่แอบคิดอยู่บอกอยู่ มันแอบคิดอยู่เป็นวันนั่นแหละครับ
เออใช่จำได้แล้วจนจนคิดไม่ตกแล้วค่อยมาปรึกษา
ครับเขาเขา จนคิดไม่ตกว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็เข้ามาปรึกษาผมนะครับ ก็ อาจจะต้อง อ่า ใช้ความรู้เชิงวิศวกรรมเข้ามาช่วยนะครับจึงจึงอาจสามารถอธิบายเคสเนี้ยได้นะครับ
โอเคก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆบ้านเนาะที่มีปั๊ม
ครับ อ่าแล้วงงว่าทำไมปั๊มไม่ทำงานนะครับ
แท้ง อ่าใช่